สวัสดีครับกับผมชื่อนาย Bannagkorn Anan เลขที่หกอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งวันนี้ผมจะมาเป็นตัวแทนของกลุ่มโครงงานเรื่องเครื่องให้อาหารไก่อัตโนมัติครับ โดยโครงงานนี้นะครับ มันจะเป็นโครงงานที่ง่ายๆที่สาที่ทุกคนสามารถนำไปทำตามกันได้ครับ ก่อนอื่นไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยครับ โครงงานนี้นะครับ ก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ที่น้อยมากๆเลยครับ ที่คนสามารถทำไปตามตามได้นะครับหนึ่งก็คือแทงน้ำที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ สองนะครับ หัวท่อ พี วี ซี นะครับ สามมอเตอร์ช่วยในการสั่นนะครับ สี่สายไฟนะครับ ห้าก็คือหัวแปรงครับ ส่วนที่หกนะครับ ก็คือในตัวของ smart plug ครับ ตอนการทำงานกันเลยนะครับ หนึ่งนะครับ เราก็จะเชื่อมตัวของ smart plug เข้าไปในแอปนะครับ สองนะครับก็แค่ง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าทุกคน ออกไปนอกบ้านแล้วลืมให้อาหารไก่ ทุกคนก็สามารถสั่งเครื่องผ่านไอตัวนี้ได้นะครับ ไปดูกันเลยครับ ว่ากดยังไงสั่งยังไงครับ สิครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆ ทุกคนสามารถไปทำตามกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ